ตรง ทหารที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณต่างประเทศราชการผู้ทูตฝ่ายทหารไทยประจำ
ครับ
และต่างประเทศทุกท่าน and members of the mutual congratulate the defense attaché meeting the intergovernmental bonds between nations, just like their esteemed counterpart, the อบรมผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็ทูตทหารที่ผ่านมานะครับก็ปีโลกเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะเรื่องนี้ให้ท่านไว้ ท่านคือผู้แทนของทหารรักษาพระองค์ทุกคนในประเทศ
ทั้งหมดตรง
ครับ ครับหนึ่งสองสามครับ ครับครับ